เช่าพระ เข้าใจป่ะเออสาธุธรรมะธรรมโมเออชอบเช่าพระ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตาย
สาสอง
ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
เกิด ก็ให้ปล่อยวางซะ
ปล่อยความพูดเองนะ
แต่แต่เมียไม่รู้
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
เออเคยเคยเคย
คลิปนี้สิบแปดบวกมันอาจจะมีคำหยาบคายหรือพฤติกรรมล่อแหลมฝากด้วยละกันนะผู้ปกครองจ๋า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครเคยใคร
ใครเคยใคร
เคยเคยเคยเพื่อน เคยเคย
ใครที่เอายี่นี่ไม่เก่ง เราว่าถามได้มา
สมมติกูตั้งคำถาม
อ่า
ถ้าใครเคยที่กูตั้งคำถามก็คือดบหนึ่งนิ้ง
อ่า
ถ้าใครไม่เคยก็นิ่งไว้
อ๋อ
ใช่
แค่นั้นเลย
ก่อนที่เข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องให้เราด้วยครับ
ครับผม
ก่อนจะเริ่มเกมเนี่ยเราต้องมาสัญญาก่อนว่าเราจะพูดความจริง
ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติ
ด้วยเกียรติของข้า
ลูกเสือสำรอง
ลูกเสือสำรอง
ข้าจะไม่โกหก
ข้าจะไม่โกหก
กับคนดู
กับคนดู
และเพื่อนเพื่อน
และเพื่อนเพื่อน
ห้ามโกหกเด็ดขาด
ห้ามโกหกเด็ดขาด
ให้ผมเริ่มก่อนเลยนะครับ
อ่า
ใครเคยให้ พี อาร์ มาเรียงเยอะๆแล้วก็เรียกมานั่งด้วย
อ่า อ่า
เริ่ม
อืม
ไปดูบอลตอนนั้นเป็นบอลโลกใช่ไหมครับก็ไม่เคยไปกินพวกอะไรพวกนี้ผมก็นั่งเก่งเลยอันนี้คือพวกพี่เขาสองคนแล้วเตอร์บอกว่าเรามาแล้วเราผ่อนคลายเราทำงานมาเหนื่อยเราก็เสียตังค์แล้วเราไม่ให้เขาช่วยผ่อนคลายให้หน่อยเราบอกเราก็ใจอ่อนไงเขามันพูดอย่างนี้แล้วเราก็ใจอ่อนโอเคได้ต้องเดี๋ยวพี่กลับไปพี่แบบว่านั่งตัวดอดพี่จะดูบอลให้น้อยลง
อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็มานั่งด้วยเขาก็แบบว่า entertain
แล้วเรา อ่า entertain ยังไง
พี่อันนี้อร่อยนะพี่อันนี้อร่อยอ่าพี่บ้านอยู่ไหนจับหัวนี่นะ คำถามที่สอง
ครับ
ใครในนี้
อืม
เคยใช้เงิน ซื้อความสุข ให้ตัวเอง กินทั้งสี่ท่านขอฟังเหตุผลครับ
อ๋อผมก็ซื้อความสุขให้ตัวเองก็คือซื้อของซื้อรองเท้าฟุตบอลผมชอบเตะบอล
อ่า ครับผม
อืม
ผมก็ซื้อความสุขในการออกกำลังกายเตะฟุตบอลอะไรแบบเนี้ย
แค่นี้
ใช่
เออเบา
พี่แทนครับ
เอาปกติอะทำงานมามันก็ต้องได้เงินใช่ไหม
อ่า อ่าครับผม
พอได้เงินมาเนี่ยมันต้องซื้อความสุขให้ตัวเองอยู่แล้ว
อืม อืม
มันไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย
ๆความสุขของพี่คืออะไร
เออ
อ๋อ
ซื้อของให้ลูก เช่าพระ
อ๋อ
เข้าใจป่ะเออสาธุธรรมะธรรมโม
สาธุ
ครับผม
ความสุขเขาเช่าพระเออก็ถูกแล้ว
เออ
อ่าถูกต้อง
เออเออชอบเช่าพระ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระ
สาธุ
ส
สงฆ์ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตาย
อง
ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
เกิด ก็ให้ปล่อยวางซะ
ปล่อยตายตาย
สา ธุ
เออ ก็ผมปะชอบเสื้อวงอยู่แล้วผมก็ไปซื้อเสื้อวง
ครับผม
เอฟ มาสิบเก้าตัวล่าสุด
คือความสุขให้ตัวเอง
ใช่หมดไปห้าพัน
โอ้โกครับเคยซื้อความสุขให้ตัวเองไหม
ฮะ ซื้อครับตอนเด็กก็คือแบบกอบอ
อ๋อก็บอก
อ่า
กอบอดูเขาเล่นเกมอะไรเงี้ย
หุ่นหลังเกม
ครับผม
ไม่มีตังค์
อ๋อยืนดูเขาเล่น
พอเราทำงานแล้วเรามีเงินอะไรเงี้ยเราก็ซื้อความสุขตัวเองโดยการซื้อคอมซื้ออะไรมา
อ่า โอเค
ซื้อเกมมา
เล่นเองซื้อ
ครับผม
เล่น
เกมเล่นเอง
ครับ
ใช่ครับเบาๆครับ
บทสรุปของข้อนี้คือผิดที่คำถามครับผมจะถามอีกอย่างหนึ่งแต่คือว่ามันตอบได้อ้อมๆผมจะถามว่าใครเคยเสียเงินซื้อความสุขกับผู้หญิงอื่น
เบา อ่ะอ่าเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มีผู้หญิงอื่นเอง
อ่ะโอเค ผมถามผิดเอง
เออ
เอาความสุข
โอเคผิดที่คำถาม
เอาความสุข
ก็พี่บอกความสุขอ่ะ
เออ
ใครในนี้
ครับผม
ใช้เงิน ซื้อบริการผู้หญิงเพื่อมามอบความสุขให้ตัวเองครับ
เคยมีเพื่อนซื้อให้อยู่
ต้องเล่าด้วยนะต้องเล่าด้วยนะ
อ่าต้องเราด้วยนะ
เอาละ
โอเคจะได้เติมเปล่า
เออจานไม่ได้ใช้
เฮ้ยขอให้กินแก้ว
อาเจให้ลิงมันเอาอธิบายเลยมึงคนแรก
ที่ซื้อเนี่ยไม่เคยแต่ฟรีแล้วไปไปจ่ายแบบว่าเพื่อความสุข
อ่า
พี่เธอก็ไปทุกคนก็ไปกันหมดเลย
เฮ้
เฮ้
เฮ้ย
ย
ย
เฮ้ยกูไม่ไป
กูไม่ไป
เฮ้ยกูไม่เกี่ยว
กูไม่ไป
กูไม่เคย
อย่ามั่วไอ้สัส
ไม่เกี่ยว
ว่าจะรู้กันเลยกูต่อยแม่ง
บอกเข้าไปไอ้สัส
นานแล้วนานแล้วนานแล้วก่อนแต่งงานโอเค
เออ อ่า
ปัจจุบันไม่มีแล้ว
ปัจจุบันก็มีบ้าง
อ่าพูดเองนะ
แต่แต่เมียไม่รู้
ตอนนี้รู้แล้ว
ก็เคยเคยก็ซื้อแบบว่าไปกินเหล้าไปร้านอาหารอย่างเงี้ยก็ซื้อตลอดไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
อ่า
จริงๆแล้วอ่ะเราไม่เคยเลยตั้งแต่อายุหนึ่งขวบถึงสามสิบกว่าขวบ
หนึ่งหนึ่งกลัว
เหี้ย
อ่ะเราเพิ่งมารู้จักทุกคนทุกคนก็ประมาณบอกว่าพูดว่าที่เนี่ยมันต้องลองอย่างนี้ไอ้ไอ้เนี่ยตัวดีคือบิ้วประจำคือแบบพี่พี่ลองไปนวดดิผมก็เลยไปนวดผ่อนคลาย
ไอ้นี่ อ๋อ
หลังจากนั้นนะเราก็ลองแบบมันการครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นอ่ะไม่มีใครเหงา จบ
แล้วไปทำอะไรล่ะ
ไปนวดแล้วก็
นวดอะไร
นวดอะไร
ทีแรกอ่ะนวดผ่อนคลาย
แล้ว
นวดผ่อนคลายเสร็จใช่ไหมก็คือว่าเราก็ดีลแล้วว่า พันห้าใช่ไหม ขอพันสามได้ไหม
ไอ้ กินนวดแพงแล้วด้วย
ตอนนั้นยังไม่มีใคร
เออ
มึงไปเที่ยวที่ไหนรามคำแหงลาดพร้าวเพชรบุรีไปอาบอบนวดฮะ
แนนซี่ พอใจมึงอย่างแนนซี่
อ่าแล้วแล้วแล้วกูถามว่ามึงอยู่ไหนมึงบอกอยู่ไหน
นอนอยู่
ไม่ได้แล้วมึงส่งรูปอะไรมา
ไม่ต้องตี
ใส่ใส่อ่าข้างหลังเป็นผ้าขนหนูป่ะผ้าขนหนูอะไร
เดี๋ยวอันเนี้ยผมผมขอเล่าเลยผมขอเล่าเลย เขาไปแถวลาดพร้าวแล้วพอเขากลับมาเขาเล่าให้ผมฟังว่าไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไปลาดพร้าวมาโคตรเด็ดเลยเด็กคนนี้ไอ้สัตว์มึงไปนะมึงไปลองจริงไหมเดิม
มองกล้อง
อะไรนะฮะ
จริงไหม
หมดแล้ว
เออเขากินไปแล้วไม่ก่อนจริงไหมมึงก็แดกเหมือนกันเล่าเรื่องมึงก่อน
อ่า
อ่ะ
ก็ไปถ่ายงานจังหวัดจังหวัดหนึ่งพี่แทนเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจ่ายให้แล้วก็เอาสิ
แล้วไปกับใคร
ก็จ่าย ไอ้แบงค์ไอ้สัตว์ไปขึ้นคู่เลยคนนี้
ที่เคยไปลอง ทีหลัง
นั่นแหละ
แต่จากนั้นไม่เคยเลย
ก็พี่แทนเขาซื้อความสุขให้กู
อ่า
เออตอนนั้นไม่มีแฟน
ก็คือใช้เงินใช้เงินกู
ใช่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่า ไอ้แบงค์งอนมึงเพราะอะไร
ได้แบงค์อ่ะ
ไอ้จับนี้ปุ๊บของเด็กไอ้แบงค์มัน
อ้าวไอ้แบงค์มึง
ไม่
นะเขานึกว่ามึงกินแล้วมึง
ไอ้แบงค์ไม่ไม่
ไม่ไปกินขวดมันก็ดกทั้งขวดเลยแบงค์อะ
ง่ายๆคือขึ้นคู่กับพี่แบงค์คือการละครั้งหนึ่งผ่อนคลายตัวเองโอเค
นานแล้วนานแล้ว
อ๋อเฮ้ยของผมเบาสุด
ว่า
เฮ้ยไอ้ไบร์ทไบร์ทมาฟังพ่อหน่อยมาฟังป้าหน่อย
ตอนนั้น ไม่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 
มึงเล่าไป
ไม่ตอนนั้นก็คือไปนี่ซื้อความสุขเหมือนกันนี่เขาแทะ
สุกมากไหมถามก่อนวันนั้นสุก
ฮะ
อันนั้นมันปี๊ดเลยไหม
มากไหม
นิดนึง
ตักไม่ได้นิด
ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมป๊าป๊าอะไรอะต่อยให้
ไอ้สัตว์เล่าเบาชิบหายเลย
ฮะเขาแทงเว็บได้ได้บอลมา
ได้บอลมาได้
อ่าอ่า
เออ
อ่าได้โชคได้โชค
อ่าอ่า
พาไปเลยร้องคาราโอเกะ
อ่า อ่า
เออ
ห้องวี
โอ้โห
เด็กดิ้งมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
เพื่อนคนนั้นชื่อว่า
ฮะมีกี่คนเอามาให้หมด
หมดร้านเลยเหมาเลยอ่ะต่อเลย
เออเหมาหมดรวย
ไอ้ตรงนั้นไม่สนใจมึงได้กี่คน
สาม
สามเลย
เฮ้ย
มึงขนาดไม่ได้จ่ายตังค์ได้สามคนเลยเหรอ
ใช่ถามถามแต่ไม่ได้ทำอะไรแบบแค่แบบว่า
เฮ้ย
มีความสุข
นั่งจกข้าวเหนียวกันเฉย
กระซิบกระซิบ ขอกระซิบพี่กระซิบพี่ก่อน
อ่า
อ่า
จะไปต่อหกเจ็ดโมงแล้วไอ้เหี้ยตลาดวายเหลือแต่แก่ๆแยก
ก็คือไม่เอาเอา
เอาเอาทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยร้องเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเพื่อนย่าอะไรสัตว์ แค่นั้น
อีย่ามันจะเตะหน้าหน้าหงายเลย
อ่า
ใครเคยที่พาผู้หญิงพาไปเอาดอ ครับ
นี่นะ
โอ้โห
ไม่แล้วคำถามเองกินเองคือเฮียป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
นอกสถานที่คือไง
อ่า
ในรถนี่นี่เอาดอกปะ
เอาดอใช่
เป็นที่ทำงาน
ใช่ทุกที่ที่ไม่ใช่ที่ห้อง
จริงๆไม่ กูเอง
ทำไมอ่ะไอ้เฮีย
ไม่ใช่ที่บ้าน
แล้วที่ห้องตามโรงแรมคือเอาดอกปะ
ไม่ใช่เอาอันนั้นก็ไม่ใช่เอาดอ
แล้วใส่ชุดเมดอ่ะ แล้วนี่ใส่ชุดเมดอ่ะ
นะครับผม
ไม่ไม่ได้ยินมาใต้ใต้สะพานลอยมอไซค์
เฮ้
เฮ้ยไอ้ก้อไอ้ก้อไอ้เหี้ยปิดปากไอ้สัตว์
ย เฮ้ยไอ้เฮียเรื่องกู คือตอนนั้นนะครับผมคบ
ครับผม
คบกับแฟน
อ่ะ
เราเป็นคนไม่ค่อยมีสะใภ้ใช่ไหม
เออ
อ่า
แต่วันนั้นน่ะเราไปเที่ยวเชียงใหม่ใครก็รู้ว่ามันเป็นสถานที่เที่ยว
อ่า
อ่า
มันเป็นที่พักกระโจม
เออ
เราก็กินหมูกระทะเสร็จกินเบียร์เสร็จเราก็ไปนอนเล่นที่กระทาคายนอนอยู่สักพัก
อ่า
เฮ้ย แม่บ้านมาจากไหนวะ
เฮ้ย เปลี่ยนชุดมาเลยเหรอ
แม่บ้าน
เออเออแล้วไงต่อ
มีแบบว่าไอเนี่ยเขาเรียกอะไรเหมือนนักมวยอ่ะมี
อ่าอ่าอ่า
แขนตุ๊กตาแขนตุ๊กตา
แม่งครบรอบปี
เออ
คนต่อไป
ต้องบอกก่อนว่าสมัยนั้นก็น่าจะแบบ เด็กๆแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
เออไอ้เทิงเนี่ย
ครับ
เหี้ยเทิงแล้วไอ้แบงค์
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
แป๊บนึงแม่บ้านยังไม่เรียก
เขาเอาตัวเอง
ไม่ใช่ก็จะเล่าให้ฟังไง
อ่า
ไอเนี่ย เขามีแฟน
ครับ
อ่าเป็นรุ่นพี่
อือหือ
แล้วกูอ่ะได้รุ่นน้องของแฟนเขาแล้วเขาบอกว่าแทนตอนนั้นหน้าหนาวด้วย
ครับ
เฮ้ยแทนไอ้เหี้ยมึงมึงมึงพามาหากูหน่อยกูก็รับผู้หญิงเนี่ยไปหาเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับอ่อนนุชนะแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งด้วยกัน
อ่า ครับ
ผมก็เลยขับรถไปส่ง
ครับ
อืม
พอไปส่งเสร็จปุ๊บเขาก็ออกมาจากบ้าน
อ่า
แล้วเขาออกมาจากบ้านด้วยผ้าห่ม
อืม
มึงเข้าใจป่ะแล้วคือมันหน้าหนาวไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เอาเสื้อกันหนาวมาวะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ครับ อ่า
อ่ะเดี๋ยวก่อน เขาให้เล่าเรื่องตัวเอง
มาก็อย่างนี้เขาเรื่องกู
เฮ้ยแล้วเรื่องตัวเองไงพักดิโหบุญเทิง
ฟังดิ
เราเนี่ยขับรถเราก็ขับมาก่อนสักพักหนึ่งไอ้เธอค่อยๆหายไปสมัยก่อนเนี่ยเราเราจะมีซุ้มเมื่อก่อนพัฒนาการมันจะมีบ้านร้อยหลังจำได้ไหม
ครับ เอาด้วย มันถึง
ใช่ครับ
บ้านร้อยหลังเป็นบ้านร้างต้องย้อนไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
อ่า
มันยังไม่เป็นหมู่บ้านขนาดนี้
ครับ
แล้วกูเนี่ยทำซุ้มกันไว้
อ่าที่รู้
กูเนี่ยก็เลยพาผู้หญิงคนเนี้ยไปที่ซุ้มตรงนี้แต่กูมารู้ทีหลัง
ครับ ว่า
ใต้สะพาน
<laughs>
เอาผ้าห่มเนี่ยมาปู
อ่า
แล้วก็
<laughs>
แล้วก็บนรถมอไซค์
โอ้ย พี่เทิง
มึงเล่ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรื่องกูล้วนๆ
เขาไว้เออเขาให้เล่าเรื่องตัวเอง
เอ อ
เออก็เรื่องกูจบแล้วไงกูก็เล่าเรื่องมึงไง อืม
ตอนมาสี่
อืม
ผมกับเด็กมสอง
อืม
ปิดสามทุ่มไง เราก็จัดตั้งแต่สองทุ่มเลย
เห็นแล้ว
ก็น่ะคือการเอาดอแค่นั้นแหละ
คือต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นศาลาแล้วที่เนี่ยศาลาเนี่ยมันต้องรีบไปจับจอง
ไหวปะใช่
ถ้ามีรองเท้าอยู่ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอันเนี้ย
มีหนึ่งคู่
มีอยู่หนึ่งคู่ห้ามขึ้นไป
อ่า สามทุ่มเนี่ยเขาจะปิดสวนพอเจอเป่านกหวีดปั๊บปี๊ดคือปิดสวน
เคยไปเที่ยวซีคอนไหม
เคย
ตู้เพลงซีซั่นชั้นสอง
ซีซั่นใช่
กูเป็นคนดูต้นทางให้เพื่อนกู
โอ้ยเดินจัดคาห้องคาราโอเกะเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยใครได้เหล้าขวดเดียวไม่พอแล้วพี่เทิงแดกหมดแล้ว โดนทุกคำถามเลยไอ้เหี้ยเพื่อนนะครับทุกคนนะครับนัดกันไปดื่มเหล้านะครับแต่ตัวเองไม่ไปนะครับแอบไปหาเด็กนะครับขอคนละหนึ่งดื่มนะครับ
ถ้าไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไปแค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยทำไมมีแดกคนเดียววะ
ไอ้เหี้ยจี้จุดไอ้สัตว์เลย
อ่ะเล่าด้วยต้องเล่า
เราเรา
นานแล้วนานแล้ว
ไม่นาน
เฮ้ยไม่นาน
ก็แรกเรานัดก็จะไปดื่มกัน
ครับ
อ่าทีมงานนัดไปดื่มกัน
ไอ้วันที่กูเรื่องเล่าทีแรกนี่แหละไอ้วันนั้นเลย
อ๋อ
เออ
ไอเรื่องเดียวกันที่ไปไป
ไอ้
พี อาร์ แล้วที่มึงดูบอล
เออ
แล้วมันไปเห็นในห้องน้ำว่ามึงดูดปากสิมึงล้วง
อ๋อ
เออ
สิ
ไอ้เหี้ยเล่าไงเข้าตัวเองไว้
นะ
ไม่บอกให้ฟังไอ้วันนั้นเลยไอ้เล่าเลย
เอาใช่แล้วก็แบบว่า นัดกันไปใช่ไหมแล้วพี่มาว่ามาหาสิไปก็ไปดินานๆเราไม่ได้เจออะ
ใครบอกมาหา
แล้ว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 ตอนเพื่อนถามว่าเฮ้ยไปกินเหล้าป่ะมึงตอบเพื่อนว่าอะไร
ปกติมันไม่เคยพลาดใครชวนอะไรไอ้ไปหมด
ใช่
แต่วันนั้นไอ้ไอ้ไม่พูดอะไรเลย
ก็คิดว่ามันไปอยู่แล้ว
แล้วพอมาหลังไอ้บอกเฮ้ยวันนี้ผมนัดกับเด็กไว้วันนั้นเนี่ยแต่ละคนได้เลยไอ้เหี้ยเพื่อนนานๆทีกินกันทีไอ้ต้องก็ได้พี่เทิงก็ได้
เออ
เนี่ยไอ้ก็ไม่ตอบพอใครพูดอะไรปุ๊บไอ้อย่างเงี้ย
นั่งอย่างเดียว
เกาหัว
เฮ้ยเอ้ยที่อยู่ทีมเวิร์กเหรอเกาหัว
เกาหัว
แต่หลังบ้านพัง
อ่ะนะครับคำถามแรกของแต่ละคนไปแล้วนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า ครับ
subscribe แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าครับ
อยากดูเบื้องลึกเบื้องหลังของพวกเรานะครับผม กดแชร์กด support กด subscribe กดติดตามไว้เลยครับ
เจอกันเทปหน้าทุกคน
คลิปนี้ตัดยากสุด
รู้เรื่อง นี่เลย
ขอบคุณนะฮะ ที่พักสวยๆ บรรยากาศดีครับ พอใจโฮมสเตย์รีสอร์ทแอนด์พูลวิลล่าครับ ที่นี่นะครับผมก็จะมีเครื่องเล่นให้คุณได้เล่นในสระน้ำแล้วก็จะมีบ่อปลา มีเรือปั่นนะครับ สามารถให้อาหารปลาได้ ทางเข้ามานี่นะครับผมสองข้างทางจะเป็นทุ่งนาสวยๆแบบฮิวใจสุดๆเลยนะครับผม ก็ขอบคุณพอใจโฮมสเตย์รีสอร์ทแอนด์พูลวิลล่าที่ให้พวกเราได้มาพักที่นี่ครับนะ ก็จะมีบรรยากาศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระท่อมหลังน้อย ก็มีบริเวณด้านหลังก็จะเป็นสวนมะพร้าวต้นกล้วยแล้วก็เป็นบ่อปลาแล้วก็เป็นทุ่งนาขอบคุณด้วยละกันนะฮะกับ สถานที่สวยๆงามวันนี้นะฮะที่ให้พวกเราได้มาพักกันครับ พอใจโฮมสเตย์รีสอร์ทแอนด์พูลวิลล่านะครับ